สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ กับช่อง Pattie Panida ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction กับ เอ็ม วี Official เพลง เบียวChunibyo นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เพลงถูกปล่อยมาแล้ว ก็คือวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเอง ซึ่งปล่อยมาตอนเวลา สิบเอ็ดโมงก็คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลยอ่าเป็นเลขที่ดีมาก แล้วก็วันนี้นะคะ สมกับการรอคอยจริงๆ ที่เราทำสตรีมมิ่งของเพลงเบียวChunibyo ไปแล้วกับตอนที่แล้ว เออ ซึ่งวันนี้นะคะ มันออกมาแล้วค่ะ เอ็ม วี ตัวเต็มมันออกมาแล้วทุกคน เป็นไงมั่ง เดี๋ยว คือขอสารภาพว่ายังไม่ได้ดูนะ อ่ะ เราตั้งใจมาว่าวันเนี้ย จะอัดวันนี้เลยวันที่แบบ เอ็ม วี มันปล่อยออกมา เออ แล้วก็รู้สึกว่าแบบแอบตื่นเต้น คือกำลังคิดอยู่ว่า เอ็ม วี ที่เราคิดเอาไว้เนี่ย มันจะแบบเบียวขนาดไหน เพราะว่าในตอนที่แล้วที่เราทำ react ไปใช่ไหม เราก็พูดอยู่ว่าแบบ เออ มีความตื่นเต้น อยากเห็นว่าใน เอ็ม วี มันจะมีความดุเดือดขนาดไหน อ่า จากที่เราเห็นอยู่แล้วเนาะ มันก็น่าจะต้องมีความดุเดือดมากๆแหละ เพราะว่าแบบทั้งจะมีรอยบาดแผล มีไม้เบสบอลหรือนู่นนี่นั่น อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า ความเบียวเนี้ย มันเบียวขนาดไหนทุกคนตื่นเต้น โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วทุกคนไปค่ะ นี่ตื่นเต้น เอาละอ่ะเปิดมาด้วยอาร์ตเออ คนนักเลงอ่ะ เออ เนี่ยเขาตีกัน
อยากให้ทำงานอยากให้ทำเนี้ยเอาให้ถูกใจหมดยังไงวะ
เ
ไม่ไปเลยคนไม่เกี่ยวช่วยมันดีก็ผมจะเบียว
Actor หล่อมาก
ให้ใครจะเบียวเลยทำไมมาไปอย่างฉันมันเดียวได้อยู่มันลำบากเลยใช่
เออ และไฟลุกมาก
ไม่ไปเลยคนไม่เกี่ยวช่วยมันดีก็ผมจะเบียว
ตอนจบหล่อมาก ตอนจบหล่อมาก ไม่ละอาร์ตคือคือชีแบบ ใส่แค่ที่พันแผลเว้ยแล้วก็เสื้อคลุมเลย โอเคจบแล้วนะคะกับการดู เอ็ม วี ของเราอยากบอกว่า ชอบในความเป็น production อยู่แล้วตั้งแต่แบบซิงแรกเลยรู้สึกว่ามุมภาพการลำดับภาพแสงสีอ่ารวมถึงการย้อมสีภาพหรือการตัดต่อทุกอย่างแบบขบวนการแบบ ด้านหลังอะเบื้องหลังอะรู้สึกว่า เท่าที่เป็นแบบมุมของผู้บริโภคหรือเป็นคนดูแบบเรารู้สึกว่าโอเคนะทุกอย่างดู smooth เป็นเป็นไปในทางที่เดียวกัน รู้สึกว่าชอบการตัดต่อการลำดับภาพมากๆแล้วก็ คือที่เราเห็นจัดๆเลยอะมันก็จะเป็นการแบบ เน้น performance ที่ให้เห็นชัดๆเลยแล้วก็เป็นเรื่องของความแบบดิบๆอ่ามันก็จะมีความดิบของเพลงนี้มากๆแล้วก็มันจะมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นผสมเข้ามานะอย่าง Chunibyo อะไรเงี้ยอ่าแต่ดิบเลยอ่ะก็มีความค่อนข้างดิบมากๆสำหรับแบบ เออแก๊งผู้ชายหกคนอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันก็จะมีซีนที่มันต้องปะทะกันอย่างเช่นแบบอาร์ตกับมอร์แกนใช่ปะไอท่อนแรปนั้นนะอ่า แค่การที่เราฟังสตรีมมิ่งอะเราก็จะพอเดาได้แล้วแหละว่าแบบอาท่อนเนี้ยมันต้องมีความแบบปะทะกันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยความแบบว่า ท่อนทั้งที่ทั้งสองคนแบบว่าแรปใส่กันอะไรอย่างเงี้ยพอมาดูใน เอ็ม วี ตัวจริงมันก็จะมีความปะทะกันจริงอยู่เออแต่แบบไม่ได้ถึงขั้นแบบใส่กันจนถึงขั้นแบบน่วมขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออ เหมือนจะเป็น feel ประมาณว่าเราจะปะทะกันด้วยแบบ เออความคิดภาษาพูดอะไรแบบนั้นอะถ้าทุกคน ย้อนกลับไป แบบ ฟังแบบเนื้อเพลงจริงๆอะทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นด้วยว่าสิ่งที่เขาจะสื่อเขาต้องการสื่ออะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเนื้อเพลงแล้วเดี๋ยวอธิบายไปบางส่วนให้ฟังว่าจริงๆแล้วที่เขาต้องการจะสื่อมันมันเป็นเนื้อหาประมาณไหนอ่า ก็คือท่อนแรกที่เปิดมาก็จะเป็นท่อนอาร์ตอะเนาะเออ อ่ะที่สรุปคร่าวๆอย่างที่เป็นคลิปเมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้ที่เราเคย stream ไปใช่ไหม เอาที่เราเคยทำ react stream ไปก็คือที่เราอธิบายไปว่า เราอ่ะเป็นมนุษย์คนหนึ่งต่อให้เราจะเป็นแค่คนธรรมดาหรือไม่ว่าจะเป็นคนของสาธารณชนก็ตาม เราไม่สามารถทำให้มันถูกใจใครได้เลยเว้ยมีคนรักมันก็ต้องมีคนเกลียดถูกปะมันเป็นเรื่องแบบธรรมดามากสัจธรรมของโลกมากๆเป็นเรื่องธรรมดาที่คนที่ทุกคนต้องเจอ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าใครอ่ะมันจะพ่นคำว่าแบบเออ มึงมันแม่งเบียวมากๆเลยคำว่าเบียวเนี่ยมันสามารถตีความหมายไปได้เยอะมากแต่เบียวจริงๆอ่ะมันคือการเบียวแบบ เบียวอ่ะ ซึ่งคืออธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะแบบตรงตัวยังไงคือแบบ คือเราอะเข้าใจคำว่าเบียวนะแต่เราแบบไม่สามารถอธิบายได้จริงๆว่าแบบมันเบียวแบบเบียวยังไงวะ เออเข้าใจป่ะแบบฉันอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่า คือมันจะมีคำเก่าๆที่เราแบบเคยได้ยินมาอย่างเช่นคำว่าเฮ้ยมึงแม่งโคตร ดอท คอม เลยว่ะมันคือคำเบียวคำหนึ่งเว้ยที่ คือไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยินไหมกับคำว่า ดอท คอม เพราะว่าคำเนี้ยมันเป็นคำที่เราเคยได้ยินมานานมากแล้วไม่คิดว่าในทุกทุกวันเนี้ยปัจจุบันมันยังมันยังจะมีให้ได้ยินได้อยู่อ่ะก็รู้สึกว่าเออแค่คำว่า ดอท คอม คำเดียวคือโคตรเบียวแล้วนะเออ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ การที่อ่ะถ้าตามถ้าอิงตามเนื้อเพลงอะนะที่ที่เขาแบบ represent มาก็คือ ทุกคนอะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรอบตัวใครก็ตามหรือแม้แต่กระทั่งคนที่ไม่รู้จักอะ เขาบอกว่าเราอะเบียวมากเราไม่มีความเลียวเลยสิ่งที่หกคนนี้พยายาม represent ให้เราดูก็คือ เขาก็จะบอกว่า แล้วยังไงใครก็ตามไม่ว่าจะว่าเขาเบียวเขาก็ มั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำอะมันไม่ได้ผิดเออเบียวแล้วยังไงเขาไม่แคร์เขาไม่สนแล้วมันยังไง ก็คือเหมือนจะมีแบบ ท่อนที่มันจะมีการแบบใช้ใช้คำพูดมีความแบบว่า มีความแบบปะทะหน่อยๆจากในท่อนนะนะ คือไม่ว่าคุณจะว่าเราเบียวอะคนที่เดือดร้อนนะไม่ใช่เราเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ผิดการเบียวแล้วมันยังไงเออ ประมาณนั้นแล้วก็ ไม่ว่าแบบทุกคนจะให้เราทำนู่นนี่นั่นให้ตามใจทุกคนแบบให้มันถูกใจทุกคนอะมันไม่สามารถเป็นไปได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนอยากให้เราทำอย่างนี้งี้งี้ให้มันเต็มร้อยอะ จะบอกว่าต่อให้เราจะตั้งใจทำให้มันแบบ เท่าที่ทุกคนคาดหวังอะ แต่ตามความจริงแล้วอะแบบเรียวๆเลยอะมันก็ไม่สามารถทำได้แบบเต็มที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นเข้าใจไหมเออมันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีกหลายๆอย่าง ก็จะมีความแบบท่อนที่แบบว่าเหมือนใช้ภาษาพูดแบบว่าให้มันดูมีความแบบกวนๆใช่ไหมอย่างท่อนที่ว่าทำมาเป็นมองเออนะคุณปลาทองเนี้ยอย่าคิดว่ายอมนะอย่างเงี้ย dot com เออแบบเหมือนประมาณว่าเฮ้ยมึงด่ากูได้ฝ่ายเดียวเหรอแล้วทำไมอ่ะกูด่ามึงบ้างไม่ได้เหรอเออ อย่างเงี้ย dot com เออ เออเออมันเบียวอ่ะแล้วภาษามันค่อนข้างที่จะกวนมากๆอืมก็ถ้าว่างก็ไปกินเพชรดีกีนะ bro เฮ้ย เออมันกวนป้ะเนี่ยคือแบบ มันเอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็เหมือนประมาณว่า คือเหมือนมันจะมี feel แบบประมาณว่าบางทีอาจจะมีคนที่ไม่รู้จักเราจริงๆอ่ะมาพูดกับเราว่าแบบ ไอคนนี้แม่งเลียวว่ะแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้รู้จักเราขนาดนั้นแต่คุณอ่ะใช้คำวิจารณ์กับเราไปแล้วว่าเราเบียว แต่ว่าเหมือนท่อนเนี้ยมันอยากบอกว่าเรื่องอ่ะก็ไม่ใช่จะมายุ่งกันทำไมอ่ะเออจะมายุ่งทำไมเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องของแกแกไม่ยุ่งกับเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ถ้ามีเวลาว่างก็ไปกินโอเมก้าสาม <laughs> เออไม่โคตรกวนอ่ะแล้วแบบว่าเออเผื่อว่ามันจะทำให้เธอหัวดีขึ้นก็โทษทีก็แล้วไงเฮ้ย โคตรชอบ เออเออพอแบบว่าได้เห็นเนื้อแล้วก็รู้สึกแบบเออชอบดีว่ะแม่ง ดอทคอม จริงเบียวแบบเบียวมาก ชอบอ่ะชอบนะ เออส่วนตัวชอบชอบแต่ก็ถ้าแบบถ้าคนที่แบบเพิ่งมาฟังแบบครั้งแรกอะไรเงี้ย อาจจะต้องกลับไปย้อนฟังอีกหลายๆรอบหน่อยเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับเนื้อเพลงอะไรเงี้ยแต่ก็แนะนำว่าให้เปิดเนื้อเพลงอ่ะอิงตามเพลงก็ได้แล้วก็แบบพยายามทำความเข้าใจครั้งแรกอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ ไอท่อนเนี้ยท่อนแรปอะมันร้องว่าอะไรวะอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าฟังหลายๆรอบอะอาจจะพอจับใจความได้บวกกับแบบเปิดเนื้อเพลงอิงตามไปเลยอะไรเงี้ย เราก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าสิ่งที่เขาจะสื่อในท่อนนั้นนะคืออะไร แต่โดยส่วนตัวนะรวมๆแล้วภาพรวมโอเคทุกอย่าง ค่อนข้างโอเค แล้วก็แต่ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้เลยก็คือแบบ อ่า story ของของซิงเนี้ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เหมือนเขาต้องการ represent กับการเป็นอีตัวเนื้อเพลงมากกว่า แล้วก็เป็น performance ที่แบบเห็นเต้นจ๋าๆเลยอะไรเงี้ย กับใช้ลูกเล่นในการแบบ สลับมุมภาพตัดต่อใช้เทคนิคการตัดต่ออะไรเงี้ยเข้ามาแบบแทรกแทนอะไรเงี้ย เออ ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่แต่ว่ามันก็ทำทำได้ออกมาดีนะ เออ ในระดับหนึ่งที่นุที่ที่นี่รู้สึกว่าแบบชอบมุมภาพกับการตัดต่อมากๆ มันก็เป็นการดุเดือดแบบความปะทะอะนะ เออ มันก็เลยไม่ได้มี story อะไรเยอะมากก็เลยประมาณนั้นแหละ ส่วนตัวนะ แต่ก็รู้สึกว่า ใน part ของแต่ละคนก็ทำออกมาได้ดี มีความแบบดึงอารมณ์ของท่อนตัวเองออกมาได้ดีมากๆ แบบว่า inner ร่วมอะเออ กับท่อนที่ตัวเองร้องอะมันมันสื่อออกมาเห็นได้ชัดว่า อ่ะ เนี่ยเขาก็ต้องการจะสื่อสารให้เรา เออ แบบเหมือนเขาต้องการสื่อสารอะไรให้เราแบบรับรู้อ่ะ เออ ประมาณนั้น ซึ่งเพราะฉะนั้นนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ไปติดตามเพลงเบียวChunibyoนะคะ ทางช่อง YouTube abeardayentertainment ได้นะคะ ซึ่ง เอ็ม วี ปล่อยมาแล้วค่ะ วันนี้เลยวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ทุกคนฝากไปปั่นวิว แล้วก็ฝากแชร์ ฝากคอมเมนต์ แล้วก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะคะ ว่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับซิงสองนี้เนาะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงถ้าเกิดว่ามีอะไรมาให้เรา reaction อีก เดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย